ทำไมแชมป์ รัก โกมาก เถียงกันในโลก SociaL ในการสั่งเค้กของคนในวงการทำไมภาษาไทยทำให้คนสับสนมากที่สุด ไม่ว่าโลกจะเจริญไปแค่ไหน ความเป็นไทยเราก็ต้องจัดไปให้อะไรกับสังคมบ้าง แม้ว่าเราจะเล่นเรื่องของ Shot เด็ดพรีเมียร์ลีกพี่น้องครับ แต่ว่า เราต้องการจะปั้นให้คนดูกีฬาแล้วก็แฟนบอลไทยเป็น number one in the world ดังนั้นวันนี้เราจะพาคุณไปดูลูกยิงวืดที่สุดยอดที่สุดของลิเวอร์พูลและทำไมแชมป์ รัก โกมาก พี่ป่าฟอเรสต์ชุดเข้ม ซัดทักทายร้ายกาจตาข่ายดีไม่ขาดบุกนำเบรนท์ฟอร์ดก่อน 1-0 แต่สุดท้ายเจ้าบ้านพลิกนำ and ชนะ 3-2 ทั้งคู่ลุ้นหนีตกชั้นต่อไปเบรนท์ฟอร์ดผู้ชนะอยู่อันดับ View We Go ส่วน Forest 16 ปืนสงกรานต์ชนะก็จะขึ้นเป็น number 3 10 นาทีเหินบินโคก 1-0 กาเบรียล โอ้โห บินสูงสวยจริงๆครับ และแชมป์รักโกมาก ทำไม goalkeeper ถึงเป็นตำแหน่งที่น่าเห็นใจสุดในฟุตบอล ดู Shot นี้หลายครั้งพยายามสุดๆแล้ว แต่บอลมันไม่เป็นใจ และน้องๆครับ ทีมที่ดีต้องบี้ถึงวิสุดท้าย เหลือไม่ถึง 3 นาทีอาเซนำอยู่ 3 มาร์ติเนลลี่จัดไป และอีก 1 นาที 42 วิต่อมาจัดไป again เห็นไหมครับ ไม่ถึง 2 นาทีก็สามารถจัดไป 2 รวมทั้งหมด 5-0 ปืนสงกรานต์เก็บ 3 points อยู่ที่ 3 ลิเวอร์พูลมีโอกาสทิ้งห่างแมนซิตี้เป็น 5 แต้มครับ แล้วก็ต้องชม 2 คนรุกเดียโก้โจทาซัดไม่เต็มแล้วไงจัดไปใหม่ได้ เกมนี้เหมา 2 and ดาร์วิน นูนเยส อีก 2 ครับ นกแดงบุกชนะบอร์นมัธ 4-0 นะฮะ ครองตำแหน่ง Top of the Mountain ต่อไปและพี่น้องดูครับ อันดับ 5 4 3 2 1 ช่องว่างนี่ห่างกันเพียงแค่ 8 แต้มที่ลุ้นสนุกคือตรงนี้ครับ 7 แมนยู 8 ไบรตัน 9 เชลซีเนี่ยลุ้นกันว่า 3 ทีมนี้ถ้าไม่ติด top 5 จะสนุกเพราะคุณจะเห็น การเปลี่ยนแปลงอีกมากมาย <laughs>